สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันศุกร์ที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2561 วันนี้เวลา 10:53 นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุเสด็จไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา เขตธนบุรีกรุงเทพมหานคร ทรงเปิดอาคาร 150 ปี มหาบุรุษรัตโนดม ช่วงบุนนาค และทรงเปิดอาคารเรียนของมหาวิทยาลัยประกอบด้วย อาคารเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์ วรบุญนาค อาคารเจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์ โตบุญนาค อาคารพระยาวิเศษสุภวัฒน์ อาคารพระยาประมวลวิชาภูล และอาคารสมเด็จพระพุทธาจารย์นวม อาคาร 150 ปี มหาบุรุษรัตโนดม ช่วงบุญนาค เดิมคือหอประชุมศูนย์ศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัย ราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา สร้างขึ้นเมื่อปี 2475 สูง 2 ชั้น ทั้งนี้มหาวิทยาลัยได้ปรับปรุงชั้นล่างของหอประชุมศูนย์ศิลปวัฒนธรรม ให้เป็นแหล่งเรียนรู้กรุงธนบุรีศึกษา และชั้น 2 จัดทำเป็นโรงละครศรีสุริยวงศ์ในโอกาสครบ 150 ปี วันคล้าย วันถึงแก่พิราลัย ของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ช่วงบุญนาค 19 มกราคม 2561 เพื่อเป็นแหล่งศึกษาข้อมูลความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของกรุงธนบุรี รวมทั้งเผยแพร่ภูมิปัญญาของชุมชน ให้แก่นักเรียน นักศึกษา บุคลากรในมหาวิทยาลัยและประชาชนทั่วไป โดยอาคารนี้ได้รับรางวัลอนุรักษ์สถาปัตยกรรมดีเด่น ประจำปี 2555 จากสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ ภายในอาคารจัดแสดงเป็นห้องต่างๆ โดยเล่าเรื่องราวพัฒนาการของกรุงธนบุรี ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจำนวน 11 ห้อง อาทิ ห้องเปิดเมือง จัดแสดงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ สังคม วัฒนธรรม สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา สมัยกรุงธนบุรีและสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อ 200 ปีก่อน ห้องธนบุรีราชธานีใหม่ใกล้ทะเล เป็นเรื่องราวการสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานี โดยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เพื่อเป็นศูนย์กลางการปกครองการค้าและการต่างประเทศ ห้องพระบรมธาตุแห่งพระนครจัดแสดงสัญลักษณ์แห่งกรุงธนบุรี คือพระปรางวัดอรุณราชวราราม ที่สะท้อนให้เห็นถึงศิลปะสถาปัตยกรรมไทยที่สร้างขึ้นจากหลักคติไตรภูมิ ที่มีเขาพระสุเมรุเป็นศูนย์กลางของจักรวาล แสดงถึงความเป็นจักรพรรดิราชของกษัตริย์ทำให้เกิดความงดงามที่ลงตัวตามแบบสถาปัตยกรรมของกรุงรัตนโกสินทร์ ห้องเมื่อความเจริญข้ามฝั่งจะแสดงถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ศิลปะวัฒนธรรม และสถาปัตยกรรมในปัจจุบันของผู้คนฝั่งธนบุรีที่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา และปรับเปลี่ยนไปตามความเจริญก้าวหน้าของบ้านเมือง ห้องประถมวงศ์สกุลบุญนาคจะแสดงประวัติบุคคลสำคัญของตระกูลบุญนาคที่สร้างคุณูปการต่อประเทศชาติหลายๆด้าน โอกาสนี้ทอดพระเนตรคอนเสิร์ต คีตะมหาราชัน ซึ่งจัดขึ้นเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเผยแพร่พระอัจฉริยภาพทางด้านการดนตรีของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร เป็นการบรรเลงบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยวงดนตรีแจ๊ส 5 ชิ้น ร่วมกับวงเครื่องสาย 4 ชิ้น จำนวน 10 บทเพลง อาทิ อาทิตย์อับแสง สายลม แผ่นดินของเรา ยิ้มสู้ และในดวงใจนิรันดร์ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณ พินทากร สวัสดีค่ะ